รู้จักครัวคิงมาจากเพื่อนแนะนำครับ แล้วก็เลยเข้าไปดูในเพจของคิงนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ contact ของคิงมา แล้วก็มีการเข้ามาวัดหน้างาน แล้วก็ออกแบบเสมือนจริงครับผม ที่ตัดสินใจเลือกใช้ครัวคิงครับหนึ่งคือเรื่องราคานะครับ ตรงตาม budget ที่ทางผมตั้งไว้ สองเรื่องดีไซน์ของทางตัวตู้ครัวของคิงเนี่ยก็ตอบโจทย์อย่างที่ผมต้องการนะครับ ส่วนส่วนที่สามก็คือเรื่อง material ในการผลิตของตัวตู้เนี่ย ตอบโจทย์เรื่องกันน้ำกันปลวก เลยทำให้ผมตัดสินใจเลือกตัวนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือผมได้เข้าไปดูที่งานแฟร์ที่หนึ่งนะครับ รู้สึกว่าเออของจริงก็ตอบโจทย์อย่างที่ผมต้องการจริงๆครับผม หลังจากที่ได้ใช้งานครัวคิงไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าครัวคิงก็ตอบโจทย์ตามความต้องการที่ผมเลือกใช้จริงๆครับผม